ของกินถูกปาก ของฝากถูกใจ ต้นตำรับขนมหม้อแกงเพชรบุรี ไปเพชรบุรีครั้งใด อย่าลืมแวะไป แม่กิมลัง
เดี๋ยวเราจะมาแวะซื้อของฝากกันที่แม่กิมลังจังหวัดเพชรบุรีนะครับเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าว่ามีของอะไรที่จะน่าซื้อกลับไปฝากสาวๆที่กรุงเทพบ้างนะฮะ นี่อะไรอ่ะ ขนมจีน อ๋อเอาขนมจีนเส้นเขาเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย โอ้ แรง โอ้โห เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ ขนมจีนทำยังไงนะครับ เอาไปทำไงนะ คือเอาไปลวกกินเอง และมีเสียงจากพญามารกระซิบมาบอกว่าจ้อนเอาไปก็เท่านั้นแหละเพราะจ้อนไร้น้ำยาครับเอาขนมจีนฟาดหน้าเลยนะ แรงนะคะ ชูก้าอ่ะมาร้านขนมทั้งทีอย่างนี้แล้วอ่ะเดี๋ยวเลือกมาอันนึงชูก้าเอาอะไร ชูก้าเอาอะไรจ๊ะ เดี๋ยวเสี่ยงทายนะรู้แล้วนะชูก้าเอาอะไรครับนี่ฮะมันมีของฟรีให้ชิมนะเดี๋ยวผมก็ต้องขอลองชิมของฟรีหน่อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะ ขนมหม้อแกงใช่ไหมครับหม้อแกงฮะ อืมอร่อย อ่า <laughs> อ่าทีเด็ดคุณผู้ชมอันนี้เขาจะมีแบบว่าเป็นถาดให้ลองชิมฟรีนะฮะ อืมทองหยิบทองหยอดฝอยทองอือหือ ให้ชิมกันทีครึ่งชิ้นเลยนะฮะ อืม อืมอันนี้ขนมข้าวตอกตั้งนะฮะอือหือ อร่อยพอได้ ไปอิ่มแล้วครับกลับบ้านดีกว่า น่ากินมากเลยนะครับนะขนมร้านนี้นะฮะน่ากินน่ากินนะฮะนี่ซื้อไปฝากใครนะครับ
ไม่ใช่เป็นเจ้าของร้านค่ะ
เจ้าของร้านเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยิ้มหวานเชียวนะฮะหน้าตาดีจังเลยเจ้าของร้านร้านนี้หน้าตาดีน่ากินไม่แพ้ขนมเลยนะครับถามนิดนึงครับประวัติความเป็นมาของร้านแม่กิมลังแห่งนี้ฮะ
เออขอบคุณค่ะ ค่ะ
มีมานานแค่ไหนแล้วครับ
มีมานานกว่าแปดสิบปีค่ะ
แปดสิบปีแล้วเหรอฮะแล้วจริงๆแล้วแรกเริ่มดั้งเดิมเลยก่อกำเนิดขึ้นมาได้ไงแม่กิมลังเนี่ยฮะเป็นสมัยไหน
ใช่ค่ะ ก็ทำมาสมัยทวดแล้วค่ะ
สมัยทวดนะสมัยทวดเขาคือทำขนมขายกันเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ทำขนมหวานขาย
อืมแล้วก็สืบทอดมรดกตกทอดกันมา
ค่ะ
แล้วไอ้ร้านอื่นที่ว่ามันชื่อคล้ายๆกันแม่กิมลงแม่กิมลุยแม่กิมล้วนแม่กิมเลื้อนอะไรนั่นนะฮะ
ค่ะ
มันอะไรกันหรือเปล่าผมเห็นมีเยอะแยะ
อ๋อไม่ได้เป็นญาติกันค่ะ
ไม่ได้เป็นญาติกัน
ค่ะ
แล้วคือเขาตั้งขึ้นมาเลียนแบบหรือว่าไงหรือว่า ไม่รู้
ไม่ทราบค่ะ
ก็อาจจะชื่อของเขาเหมือนกันอย่างนี้นะฮะอ๋อเป็นคนประเทศอะไรครับกิมลังคนจีนป่ะฮะ
ค่ะ เป็นคนเพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีคนไทยเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
เจ๊กจีนจีนผสม
จีนผสมนะฮะอันนี้ผสมอะไรครับ
อืม
คนผสมนางฟ้าหรือเปล่าฮะขอตรวจบัตรหน่อยได้ไหมนี่คนผสมนางฟ้าหรือเปล่านะฮะใช้คำนำหน้าว่าอะไรนางสาวหรือนางฟ้าครับ
เกาหลีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองชิมพายลูกตาลก่อนนะคะ
โอเคพายลูกตาลนะฮะจะแซวหน่อยไม่ได้ตัดบทตลอดนะฮะพายลูกตาล
ค่ะ เป็นลูกตาลสดนะคะ
ลูกตาลสดครับผม
ทานแล้วไม่อ้วนเราใช้เนยสด
ไม่อ้วนจริงป่ะ
จริงค่ะ
หุ่นดีอย่างนี้เลยเนาะ
ค่ะ
หุ่นดีเหมือนอย่างนี้เลยเนาะอืม
ใช่ค่ะ อร่อยมาก
อือหือ
อันนี้เป็น
อยากกินยังไงนะครับเป็นไงนะฮะ
เกจค่ะ แพ็กเกจของเราค่ะ
อืม
ชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ช่วยพาแนะนำหน่อยว่าภายในร้านแม่กิมลังแห่งนี้มีอะไรบ้างที่น่าสนใจได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
อ่าไปงั้นลุยแล้วพาสุนัขเข้ามาไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อืมได้นะฮะให้สุนัขกินด้วยได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
โอ้ คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวนะฮะสุนัขก็ได้ชิมครับ ดูชูก้าเขาไม่ไหวแล้วนะฮะปากเยิ้มเลยเนาะอึบอึบกระโดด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 หวัดดีเขี่ยมือกันเลยทีเดียวนะฮะเยิ้มแบบเยิ้ม ขอชิ้นแล้วกันนะฮะลอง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 อันนี้ลองอันนี้บ้าง
ค่ะขนมมะแกงเผือกค่ะ
หม้อแกงนะฮะ
ของเราใช้น้ำตาลโตนดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เขี่ยฮะเขี่ยเขี่ยเขี่ยก่อนขอมือก่อนขอมือก่อนขอมือขอมือก่อนหวัดดีก่อน ขึ้นมา อูแถแถเอาจนได้โอเคหวัดดี tag team นะฮะ ไปมาเรามาดูด้านนี้กันบ้างนะโอ้โห
จะมีเค้กฝอยทองนะคะ
ครับ มันเป็น อะไรนะจ๊ะ บัวหิมะเอาไว้ทาแบบว่าเวลาไฟไหม้ได้ใช่ไหมฮะ
ข้างในจะมีไส้งาดำนะคะ กินแล้วผิวสวย
งาดำอ๋องาดำกินแล้วผิวสวยนะครับผม
ค่ะโกออนไส้ถั่วเหลือง มีโปรตีนสูงเลยค่ะ
โกอ่อนนะฮะ
ไส้ถั่วเหลืองค่ะ
ไส้ถั่วเหลืองนะครับ
ค่ะปลาหมึกสามรสปลาหมึกพวกนี้จะมีโอเมก้าทรีสูงนะคะ
ครับผม
ทานแล้ว
ฉลาด
หน้าเต่งตึง หน้าใส
หน้าใสด้วยนะครับและนี่เป็นอะไรฮะเป็นผู้ช่วยหรือว่าไงฮะเป็นเพื่อนเจ้า
ใช่ค่ะ
เป็นพี่สาวเหรอครับ
ค่ะ
อยากจะหยิบกินแทนปลาหมึกนะครับ <laughs> ตัวนู้นตัวนู้นแปลกหน่อยไม่เคยเห็นฮะเป็นอะไรนะ เป็นแผ่นๆปลาซิวแก้วเหรอครับ อู้ปลาซิวที่นี่ตัวใหญ่นะ
ปลาซิวแก้วกรอบ
ทางร้านเราจะสะอาด
สะอาดยังไงบ้างฮะอาบน้ำให้มันก่อนหรือว่าไงครับ
ผลิตเรียบร้อยไม่ผ่านแมลงวัน
อ๋อเรียกได้ว่าไม่มีแมลงมารบกวนเลยเพราะว่าแพ็กเกจปิดผนึกอย่างดี
กรอบ ใช่
อ่าปลาหมึกพวกนี้ไม่มีให้ชิมบ้างเหรอฮะ
เรามีให้ชิมค่ะ
แล้วอยู่ไหนแล้วครับ
แกะให้คุณชิม
แกะให้ชิมเลยเหรออู้เก็บเก็บเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนเสียดายนะผมขอชิมเป็นห่อแล้วกันใส่ถุงให้ผมเลยครับเดี๋ยวผมไปชิมทีเดียวทั้งทั้งห่อเลยนะ ก็จริงๆแล้วมีขนมเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับอยากให้พี่ช่วยแนะนำหน่อยว่าของดีประจำจังหวัดที่รวมตัวกันอยู่ที่ร้านแม่กิมลังแห่งนี้มีอะไรบ้างฮะจังหวัดไหน
ก็จะมีดอกทานตะวันนะคะ
อืม
ทุ่งทานตะวัน
ทุ่งทานตะวันคืออยู่อยู่ด้านด้านไหน
ใช่ค่ะ ตอนนี้อยู่มามาอยู่ที่เพชรบุรีแล้วค่ะ
อ๋อ
เราไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะมาชมที่แม่กิมลังสาขาทุ่งทานตะวันได้เลยนะคะ
ไม่ต้องไปไหนไกลเลยนะ อืมสาขาทุ่งทานตะวันเหรอครับผม
ใช่ค่ะแล้วมีจักรยานให้ปั่นฟรี ถ่ายรูปได้
อืม ครับ
เรามีโรงเห็ดอยู่ข้างในอะ
มีโรงเห็ดให้เราเข้าไปเก็บกันได้ด้วยเหรอครับ
ได้ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวยังไงผมขอตัวไปดูทุ่งทานตะวันกันหน่อยแล้วกันสุนัขพาเข้าได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ พาเข้าได้ค่ะ
ได้เลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะไปถ่ายรูปกับเจ้าซูก้านะที่ทุ่งทานตะวันที่แม่กิมลังสาขาทานตะวันนะครับ
ค่ะ
ชิ้นนี้ฝากชูก้าอันนี้เอาไหม เอาเปล่า เอามา ไม่เอาเนาะแต่พี่เอา
เอาแม่ชูก้าเอา
แม่ชูก้าเอานะฮะมีเสียงสวรรค์สอดแทรกตลอดนะฮะชูก้าไม่ได้ตอบแล้วจะเอาหรือไม่เอาแม่มันจะเอาอย่างเดียวเลยนะฮะ โอ้โห ได้ของฝากกลับไปฝากชูก้าแล้วก็นินนินรวมไปถึงจูเนียร์ที่บ้านเพียบเลยนะครับเรียกว่าช็อปกันซะสะใจกันเลยทีเดียวนะแต่ที่เห็นเห็นอยู่นี่ของผมมีสักประมาณยี่สิบเท่านั้นเองครับที่เหลือของคุณยุ่งฮะคุณยุ่งเสียงมารที่คอยชี้สั่งว่าจะเอานู่นจะเอานี่เอานั่นนะครับผมผมบอกจะซื้อให้หมาซื้อให้หมาคุณยุ่งก็จะแย่งหมาอยู่นั่นนะฮะไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมซวย
ไปกินของฟรีอยู่
โอ้ยโวยวายแล้วโวยวายแล้วนั่นฮะตะกะอยู่นะครับผมคุณยุ่งครับคุณยุ่งซัดอิ่มเลยนะฮะนั่นขนมอะไรคุณ
เอาแบบว่าอิ่มที่นี่แล้วก็ที่เหลือไปกินที่บ้าน
ขนมอะไรฮะ
อันนี้เป็นนำบัตรนะคะ เผื่อไม่เจอหนู
เจอใครจ๊ะ
เจอนำบัตรแทน แค่ให้พนักงานดูแค่นี้
ครับผมแล้ว
ก็ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมจากแม่กิมแล้ว
เราใช้สามใบรวมกันเป็นหกสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าได้
ค่ะทานข้าวฟรีนะคะ
พี่ขออีกสองใบดิ
ถ้าเจอถ้าเจอพัน
ขออีกสองใบ
ถ้าเจอพันนี่จะได้ทานข้าวฟรี
อ้าวถ้าเจอพี่เขาได้ทานข้าวฟรีด้วยแล้วถ้าเกิดคนที่ชมรายการนะมีโปรโมชั่นอะไรให้เขาไหมอันนี้อันนี้
ได้เข้ามาก็
บอกว่ามาจากรายการ The Animal Lulla
อ่าเดี๋ยวลด
เห็นพี่โดนโดนเข้าโดนข้าวฟรีด้วยป่ะ ให้เท่าไหร่นะกี่เปอร์เซ็นต์
จะเอานำบัตรไปไหม
เออเอาไปแจกได้ไหมในรายการเออห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดิต้องห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ห้าใบอะไรเงี้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าใบ
งั้นมาอยู่เนี่ยเดี๋ยวลดให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ให้ค่าน้ำตาลเขาบ้างเถอะ
เออห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าใบ
เปอร์เซ็นต์เอาไปฟรีเลยดีกว่า
อ่าเอานะอย่านะ
พี่เขาพูดแล้วพี่เขาพูดแล้ว
โอเคนะก็จะเป็นนามบัตรนะครับผมลดให้นะสำหรับคนที่มาจากรายการ The Animal Lulla นะครับครับผม
ต้องบอกพี่เขาว่า
บอกว่าอะไรล่ะอะก็บอกเองเลยสิปะ สั่งตลอดเลยคนนี้ฮะจะหยิบขนมก็สั่งจะนู่นกันนี้ก็สั่งอะบอกไป
จะบอกว่าเดี๋ยวพี่ต้องรองรับนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีน้องหมามาที่นี่เยอะมากเพราะว่า
อื ม
น้องหมาเขาจะชอบบรรยากาศอย่างนี้ด้วยมีแอเรียให้เขาวิ่งเล่นด้วยแต่ตอนนี้ขนมอร่อย
ใช่ครับ นะฮะน้องหมามาถึงก็จะหยิบกินหยิบกินอย่างเงี้ยนะฮะคอยดูนะฮะ
ของฟรี
ทำตัวเป็นผู้นำหมามากเลยนะฮะคุณเนี่ย
น้ำน้ำ